ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนท่านปลัดอาวุโสนะคะของอำเภอโพนสวรรค์นะคะ ท่านโกวิทอินเต็ม พร้อมด้วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาขมิ้นนะคะ ท่านสิริพงษ์ชัยพันธ์ ท่านเกษตรอำเภอโพนสวรรค์นะคะ ท่านรุ่งรัตดาบุญทรง พร้อมด้วยประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกสับปะรดแปรรูปบ้านโคกนาดีนะคะ คุณปุญญพรบรรหารชัย และท่านทีมนักวิจัยนะคะ ซึ่งมากันหลายส่วนทีเดียวหลายท่านทีเดียวนะคะ ท่านคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ท่านรองอาจารย์จักรมาศ ลหาวณิชซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยในวันนี้ ยังมีมหาวิทยาลัยในพื้นที่นะคะ มหาวิทยาลัยนครพนมนะคะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ไทยการปกแก้วนะคะ จากคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมด้วยท่านผู้ทรงวุฒิจาก สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ วันนี้ก็เดินทางมาด้วย มีท่านรองศาสตราจารย์ดรอนัทขันธชวนะนะคะ จากมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีจอมเกล้าธนบุรี ท่านรองศาสตราจารย์ดุสิตอธินุวัฒน์นะคะ สวทเช่นกันนะคะ จาก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็มีทีมของทางวชนะคะ ท่านรองสวนี ท่านผอศิริชัย แล้วก็อีกหลายท่าน เรียนท่าน พี่น้องใน ชุมชนนะคะ ของบ้านโคกนาดี ท่าน เกษตร แล้วก็อีกหลายท่าน ท่านสื่อมวลชนด้วยนะคะ ที่เดินทางไกลมาถึงที่บ้านโคกนาดี จริงๆในเรื่องของการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมมา ใช้ประโยชน์ การส่งมอบหรือการที่จะ นำอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีอื่นใดมาช่วยยกระดับหรือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ จริงๆต้องคุยกันในเรื่องของความต้องการหรือโจทย์ก่อนนะคะ ซึ่งต้องขอบคุณทางทีมผู้วิจัยนะคะ ทางท่านอาจารย์จักรมาศแล้วก็ทีม คือได้มีการลงพื้นที่มาก่อนนะคะ มาคุยกับทางท่าน ประธานกลุ่มวิสาหกิจที่เราได้มีพื้นที่การปลูกสับปะรดที่บ้านโคกนาดีนะคะ เราได้มีการ ทำการเกษตรนะคะ ในเรื่องของแปลงสับปะรด ได้มีการนำสับปะรดขายทั้งผลสดทั้งแปรรูปในรูปแบบต่างๆมาในระยะเวลา ต่อเนื่องแล้ว แต่ว่าถ้าเราจะคุยกันในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ก็ต้องคุยกันในเรื่องเทคนิควิธี แล้วก็เทคโนโลยี แล้วก็อุปกรณ์ ฉะนั้นทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ก็ลงพื้นที่มาพูดคุยอยู่กับทางเกษตรกรรมเกษตรกรของบ้านโคกนาดีอยู่ภาคใหญ่เลย ว่าสุดสุดสุดทางจริงๆที่ตัวการแปรรูปที่อยากจะทำให้เกิดขึ้นในการรวมกลุ่มจะมีอะไร เมื่อสักครู่ทางท่านอาจารย์จักรมาศก็ลำดับให้ฟังแล้วว่าตั้งตั้งแต่เรื่องของการเก็บเกี่ยวแล้วจะมาย่อย จะมา จัดให้เรื่องเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆนะคะเรื่องของการใช้การสับการทำเป็นผง หลายส่วนเมื่อสักครู่ได้เรียนถามเหมือนจะมีอยู่สักห้า ห้าหกขั้นตอน กว่าจะ ได้ในเรื่องของเทคนิควิธีที่ทำให้เรื่องของผลิตภัณฑ์หรือการยกระดับเนี่ยเกิดขึ้น วันนี้การส่งมอบก็มีอุปกรณ์เทคโนโลยี ส่วนหนึ่งเดินทางมาถึงที่บ้านโคกนาดีของเราแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะทยอยนำอุปกรณ์มาอีกหลายส่วน แต่ที่สำคัญต้องมีการอบรมใช่ไหมท่านอาจารย์ ต้องมีการเทรนนิ่งให้กับกลุ่มวิสาหกิจให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวชนะคะ ก็อยู่ภายใต้กระทรวงการศึกษาวิจัยและนวัตกรรม ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เดินทางไปหลายพื้นที่หลายจังหวัดของประเทศไทยในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ได้เห็นโอกาสของการพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรชุมชนวิสาหกิจในเรื่องความต้องการ โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาในเรื่องของผลิตภัณฑ์และผลิตผลทางการเกษตรนะคะ หลากหลายรูปแบบ ทั้งพืชไร่พืชสวนไม้ดอกนะคะ หรือในส่วนของงานอื่นใด ที่สำคัญการรวมกลุ่ม วิสาหกิจ แล้วก็นำเรื่องของเทคโนโลยีมายกระดับเนี่ยเป็นอะไรที่น่าชื่นชม แล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างความยั่งยืนนะคะเราไม่ได้คุยกันเฉพาะเกษตรกรเฉพาะราย แต่เรากำลังคุยถึงพื้นที่การทำงานในภาพใหญ่